ข้างล่างแผ่เมตตาไปแล้ว เอ๊ะทำไมข้างบนไม่แผ่เมตตาสักที อนิจจังทุกขังอนัตตา เป็นอมตะวาจานั้นตรงเพง เพราะทุกสิ่งเป็นเช่นนั้นเอง อย่าไปเพ่งยึดมั่น กับมันเลย เมื่อเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วดับไป มันไม่มีอะไรหรอกท่านเอ๋ย อย่าปล่อยจิตนึกคิดให้จิตเคย ถ้าเฉยเมยหมองมัวเป็นตัวตน ถ้าเฉยเมยหมองมัวเป็นตัวตน อันนี้แหละกรรมฐานเนี่ย มีสามอย่างเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป อุปาทะเกิดขึ้นถีอยู่ถีติตั้งอยู่ภังคะดับไป เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป อยู่แค่นี้ นี่แหละของกรรมฐานครับ มันสังเกตดูนะเอานั่งกรรมฐานเนี่ยนะ อย่างเช้าเนี่ย ตีระฆังปุ๊บ เวลาตีระฆังปุ๊บตีสี่บอกอ้าว ต่างคนต่างเดินต่างคนต่างนั่งนะ ไม่ต้องเดินบางแบบนี้หรอก เอาสมมติเอานะสมมติเอา อ้าวต่างคนต่างเดินนะ ต่างคนต่างนั่งนะ เลยเปิดกดดู เรียบ เรียบ เพราะงั้น สวดมนต์เสร็จเราก็เดินจงกรมสองรอบตื่นตัวนะ ตื่นตัว ตื่นตัวขวาซ้ายขวาซ้ายขวาซ้าย ตื่นตัวเดินจงกรมสวดมนต์เสร็จนะก็ครึ่งชั่วโมง ครึ่งชั่วโมงเป๊ะ หย่อนบ้างตึงยาวบ้าง มากบ้างน้อยบ้างครับเรียกว่า ก็เป็นอนิจจังไง มันอยู่ในความไม่เที่ยง อยู่ในความไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา เป็นอนัตตาเราไม่สามารถจะบังคับบัญชาได้ อย่าเราภายนอกเลย ภายในตัวเรานี่แหละ เราไม่สามารถจะบังคับบัญชาได้ บอกอย่าแก่นะก็แก่ อย่าเจ็บนะก็เจ็บ อย่าป่วยนะก็ป่วย นะ อย่าตายนะก็ตาย พระเณรเถรทีตายเรียบ มีเลยหรอก พระราชาคณะสังฆราชชั้นพรหมชั้นอะไรเรียบ ตายหมด แต่เขาเรียกดีหน่อย นะ พระมาตายเนี่ยอ้าวมรณภาพแล้ว องค์นั้นมรณภาพแล้ว องค์นี้มรณภาพแล้วก็ตายแหละ ตาย นะ แต่บางเป็นพระราชาคณะนี่ สูงสูงหน่อย อย่างสังฆราชนี่พอตายปุ๊บเนี่ยติดเจ้าเลยนะ ตาพอ ตายปุ๊บสวรรคต สมเด็จพระสังฆราชสวรรคตแล้วพี่หัวเหมือนกันรอเก้า พี่หัวสวรรคตแล้ว ไม่ใช่หัวก็นี่ ตายเหมือนกัน แต่ชาวบ้านเราอะ ชาวบ้านเราเนี่ย ได้ยินเสียง4 โมง 5 โมงเนี่ยตุ้ม ตุ้ม ตุ้มตุ้มก็เรียกว่าไปแล้วนะไปคนแล้วนะ ผู้หญิงผู้ชายแม่ใครพ่อใคร ไปคนแล้ว นะ ไม่มีอะไรแน่นอนหรอก ไม่มีอะไรแน่นอนถึงบอกคนรวยคนจนเนี่ยตายเหมือนกันหมด ตายเหมือนกันหมด ตอนนี้พระเจ้าเนี่ยท่านวางหลักของกรรมฐานไว้ นะ ทางหลักก็การเจริญภาวนาท่านสังเกตดูไหม สังเกตดูไหม บอกโยมเนี่ย ทานศีล ภาวนา บอกโยม3 อย่างนะ ทาน ศีล มาให้ทานรักษาศีลห้า นะ ถ้ามีโอกาสก็โยมภาวนาด้วย ภาวนา ภาวนาก็ต้องภาวนาอยู่ในวัดนะ ไปนั่งภาวนาอยู่ในบ้านแล้วก็โดนอัดแน่ ผัวไม่ยอมหรอกเมียไม่ยอมหรอก นะ แต่ต้อง นั่งในบ้านได้ ต้องนั่งทั้งผู้ทั้งผัวทั้งเมีย ถ้าคนใดคนหนึ่งนั่งนะไม่รอด เดี๋ยวบ้านแตกเสียแหลกขาด นะ ทานศีลภาวนาเนี่ยเราเกตหลวงก็จะพูดถึง3 ตัวเนี่ยกโยมนะแต่พระเราไม่มีนะ พระเราไม่มีนะ พระเราทานหายไปนะ ศีล สมาธิปัญญา อธิศีลอธิสมาธิอธิปัญญาเนี่ยพระเรามี3 ตัว ทานหายไปเพราะอะไร เพราะเราอาศัยชาวบ้านเลี้ยงชีพ นะพระเราอาศัยชาวบ้านเลี้ยงชีพ ทานหายไป นึกว่าวัตถุทานธรรมทานอภัยทานเนี่ยนะ บอกโยมโยมมีวัตถุมีเงินมีทองก็ มาทำทานบ้างนะ มาทำทานบ้างเพราะพระเนี่ย ไม่ได้รับ อะไรต่างๆมากมายต้องอาศัยชาวบ้านเลี้ยงชีพ อาศัยชาวบ้านเลี้ยงชีพ ไม่มีทานให้ ถ้ามีก็บริจาคไป บางคนก็ไม่ได้บริจาค ทานศีล ภาวนาที่มีโอกาสก็ไปภาวนาบ้าง แต่พระไม่งั้น พระไม่งั้นศีล สมาธิปัญญายิ่งขึ้นไปก็ อธิศีล อธิสมาธิอธิปัญญาเนี่ย นะ ยิ่งขึ้นไปก็ ศีลสูงแล้ว อธิศีลอธิสมาธิอธิปัญญาเนี่ย สามตัว นะ ในการจับไปไว้10 นาที6 โมงอ่ะ10 นาที6 โมงเวลาในการมันเป็นใจกับท่าน แต่ไม่เป็นใจกับผม ไม่ตรงอีก10 นาทีอ่ะ อธิศีล อธิสมาธิอธิปัญญาเนี่ยพุทธเจ้าสอนพระพุทธเจ้าสอนพระนะ มันไม่ใช่ผมนะ ของพุทธเจ้าเขา นะ ของพุทธเจ้าเขาเนี่ย พุทธเจ้าพุทธทาสท่านถึงเอามาพูดธรรมะไง พุทธทาสภิกขุ พุทธทาสภิกขุ อาตมาเป็นทาสของพุทธเจ้า นี่ นะ พุทธทาสบอกว่า พุทธทาสภิกขุ บอกพ่อหมายความว่าอะไรอาตมาเป็นทาสของพุทธเจ้าก่อนที่โด่งดังน่าดูเลยพระ ตั้งตัวเป็นเกจิอะไรต่างๆเนาะ พระพุทธทาสท่านไม่ยอม พุทธทาสภิกขุ นะท่านชื่อเงื่อม นะอินทปัญโย พ่อเงื่อมอินทปัญโยทางปากใต้เขาเรียกพ่อเงื่อม แต่ใน หนังสืออะไรเขาเรียกว่า พุทธทาสภิกขุ นะ พุทธทาสภิกขุอาตมาเป็นทาสของพุทธเจ้า พระเถระผู้ใหญ่ชั้นไหนก็แต่นะ ต้องยอมรับท่านหมดเลย ฮะ เป็นทาสของพระพุทธเจ้าพุทธทาสภิกขุ เป็นทาสของพระพุทธเจ้า ผมก็เป็นทาสของพระพุทธเจ้าเหมือนกันนะ องค์ใหญ่เนี่ย องค์ใหญ่นะ องค์ใหญ่นะผมสร้างเองนะ สร้างพระพุทธเจ้าไว้ สร้างสมาธิเห็นไหม สมาธิเพราะอะไร เพราะที่มันอย่างเงี้ย ที่มันยาวไปอย่างเงี้ยเขาถวายอย่างงี้ถวายที่แบบพระกัมมาน่ะยาวไป ก็ยาวผมก็ยอมยกให้ ก็ไม่ ทำยังไงนะที่มันยาวไปเงี้ย ผมก็นึกถึงที่วัดสุวรรณเราสร้างพระใหญ่ไว้ในโบสถ์ ก็มานี่ สร้างพระใหญ่เลย ใหญ่อะไรนะ ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวพ่อลงมาทับมาหรอกพ่อไม่ทับไม่ลงทับเพราะอะไร เพราะเอาเหล็ก ใหญ่มาสร้าง คุมเลย เหล็กใหญ่มาสร้าง แล้วเอาตะข่ายตบ เหล็กตะข่ายเนี่ยตบ แบบสุ่มอะ แบบสุ่มอะ ผมยืนมองมันอยู่ เหล็ก เสร็จออกเสร็จเป็นตะข่ายคุ้มนะ พอตะข่ายคุ้มปั๊บ มันก็ปูนโปะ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  ฮะ ปูนโปะปูนโปะพอปูนโปะปั๊บ เริ่มแต่งละ เริ่มแต่งละ เริ่มแต่ง ฝนมาแล้ว อะไร5 นาทีนะ ฝนมาน้ำท่วม น้ำพายุมาโอ้ยแปลกอะ แถวนี้มันมีบึงอะ บึง ท่วม ไอ้ คนทำบอกพ่อ ปูนหมดแล้ว โอ้ยตายเว้ย น้ำก็ท่วมยังไงอ่ะปูนหมดแล้ว ผมพายเรือเป็นนี่ผมอยู่บางปะกงอ่ะ ผมพายเรือเป็นผมก็พายเรือแบบปูนฝั่งนู้นนะ นึกว่าเก่งอะ สู้น้ำไม่ไหวน้ำมันแรง พายเรือปูนมา3 ลูก ปูนมาถึงกลางน้ำปุ๊บ ล่มหมดเลย ล่มกลางน้ำเนี่ย ล่มหมดเลย หุ่นเปิดไปนะ เรือก็ลอย ผมว่ายน้ำไป ต้นเสาไฟมีวะ ตรงเสาไฟมีอยู่ มันดูดเนาะ มันดูดกับน้ำออกไปมันดูดโอ้ย ดูดเนาะว่ายเข้าไปมันดูดดูดก็ถอยหลังออก ว่ายไปใหม่ขึ้นไปเลย โอ้ยดังน่าดูผมพายเรือจม ก็ มันบอกผมว่าปูนหมดแล้ว เฮ้ยปูนหมดแล้วทำไงวะเนี่ยไม่ได้ ต้องให้เสร็จนะให้เสร็จพาช่วยมันเอาปูนมาโปะ ปูนนี่มันก็แต่ง ใช่ไหม ทำไมพุทธรูปองค์นี้ถึงหันหน้าไปทางนู้น สร้างตามที่เขาถวายที่แบบพระกม้าเนี่ย สร้างตามที่เมื่อสร้างตามที่แล้ว เราหันหน้าไปตะวันออกนะวันออกอยู่นี่ หันหน้าไปตะวันออกมันไม่ได้ส่วนกันไง ไม่ได้ส่วนกัน ก็ต้องหันหน้าไปอย่างนี้พอหันหน้าไปนี้ได้ส่วนหมดเลย ก่อนนี้รถผ่านมาเนี่ยโอ้โห สวย รถผ่านมา มาทีหลังไม่สวยแล้วต้นไม้มันขึ้นใหญ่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  บังพุทธรูปหมดเลย หลวงพ่อก็นั่งเฉยไม่ได้ว่ามัน ไม่ว่าใครอย่างนั้นแหละนั่งเฉย นะ เพราะงั้นไม่ต้องกลัว บางคนนึกถึงมาจากไกลๆนะ ไอ้พุทธรูปเรามานั่งใต้พุทธรูปเนี่ย วันหนึ่งมันโค่นมาทำไงเนี่ย ไม่โค่น ยังไงก็ไม่โค่น มาเพราะผมสร้าง เป็นธาตุพระเจ้าไง ผมสร้างเอาสม แบบซุ้มไก่พูดง่ายๆซุ้มไก่นะเหล็กออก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  ตะไคร่ปุ๊บปูนโปะ ถ้ารู้ความจริงอ่ะ โยมไม่อยากไหว้หรอก เนี่ยอันนี้ก็เห็นหลวงพ่อองค์ใหญ่ไหม เห็นไหม พ่อองค์ใหญ่วัดนี้มีพ่อองค์ใหญ่ไหม โอ้ท่านมีเมตตาสูงเนาะ มีเมตตาสูงผึ้งเกาะก็ ท่านไม่ว่าอะไรเกาะก็เกาะไป แต่ผึ้งเดี๋ยวก็ไปถ้าลมมานะ ลมมาเนาะหนาวมันก็ มันไปแล้วไม่อยู่แล้วเหลือรัง นี่เราลองเป็น บันนั่นนะถ่ายรูปลงพิมพ์โอ้ย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ มี พุทธรูปมีคางมีผึ้งมาเกาะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ นะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีทั้งนั้นแหละ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปนั่นแหละ หลวงพ่อองค์ใหญ่เนี่ยคว้าแรง คว้ามาแรง เกตเห็นไหมให้เกตไหม ผมบอกให้ทำงี้ พอเกตคว้ามาปั้ม ผ่าครึ่งหนึ่งอ่ะ ผ่าไปซีก ผ่าไปซีกหนึ่งผมก็อยู่กรุงเทพเนาะ พระฟ้าผ่าเพราะว่าเราไม่ได้ทำสายล่อฟ้าไว้ไง ไม่สายล่อฟ้าไว้ฟ้าผ่า ผมก็มาดูโอ้ย ผ่าไปเยอะเลย องค์ใหญ่นะ ผ่าไปเยอะ ผมก็ให้พระมาช่วยหน่อย ช่วย ห้างร้านเนี่ยห้างร้านมันเรียกผม 4,000 เรียกผม 4,000 บอกมึงทำเลย 4,000 มึงทำไปเลย ก็ให้พระมาช่วยทำ เกตนะเกต เพราะเราไม่ได้ฝังไอ้ สายล่อฟ้า อย่างเจ้าอยู่ว่าเราเห็นไหม เจ้าอยู่ท่านรู้มาเมื่อคืนนี้บอกว่า เจ้าอยู่เราก้าว ท่านรู้นะ เมฆนี่เป็นน้ำนี่ เมฆนี่เป็นน้ำนี่โครงการเจ้าอยู่หลวงเห็นไหม ฝนหลวงอ่ะ ก็เอาเคมีเนี่ย โจมตีเมฆ เครื่องบินโจมตีเมฆ โอ้ย ถ้าใครอยู่ทางทิศนั้นนะ ที่เมฆมันลอยนะ ลอยมานะ ทั้งลมทั้งฝนนะเพียบเลย ที่หัวเนี่ยต่างชาติยอมรับในกรอเก้า ใช้สารเคมีเนี่ย เครื่องบินเนี่ย โจมตีเมฆ เมฆคนใหญ่ๆ มาทิศไหนอ่ะแต่บางครั้งก็ได้ผลบางครั้งก็ไม่ได้ผลเพราะอะไร เพราะจะให้ตกประเทศไทยเนี่ย มันไปตกประเทศอื่นมันลอยลูกมันใหญ่ไง ไหลทิศทางลมเนี่ยเห็นไหม บางทีฤดูไม่ใช่ฤดูฝนเลยแต่ฝนตก อันนี้เขาใช้สารเคมี ใช้สารเคมีโจมตีเมฆไปโจมตีเมฆเสร็จเนี่ยมันจะมา ตะวันออกเหรอ ลงมาทางไหน เอา6 โมงแล้วเอาแค่นี้ เราสู่กันฟังนะ